อันนี้เรียกว่าเกี๊ยวลวกจิ้มนะคะ น่าทานมาก
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเพิ่มเลยเนี่ย ชิม มีความแบบเต้าหู้ยี้มากอะ
อันนี้เป็นข้าวด้งหมูแดงหมูกรอบ เขาจะมี ขวดที่เอาไว้เทน้ำราดได้เลยนะคะ เก๋มาก น่ากิน เลยค่ะทานเลย ราดแล้วนะคะ เก๋มาก น่ากิน อันนี้ผัดไทยนะคะ เตาถ่าน หมูแดงหมูกรอบ น่าทานมากๆ เพื่อนๆคะ มันดีมาก มันมีกลิ่นไหม้ของเตาถ่าน อร่อยมาก กลมกล่อมมากรสชาติ นี้หมูสุกี้น้ำหมูกรอบ ที่นี่เขาเน้นหมูแดงหมูกรอบนะคะ แล้วก็ใช้เตาถ่าน น่ากินมาก เขาจะเสิร์ฟมาเป็นถาดๆทุกจานเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเล้งแซบนะคะ ได้เนื้อกระดูก ติดเนื้อหมูแบบชิ้นใหญ่มาก